การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของหนูอันแรกเลยนะกับเรกิหนึ่งก็คือหนูกำเดาไหลน้อยลง
อืม
อ่าความดันหนูดีขึ้นมากอันเนี้ยสิ่งที่เห็นได้ชัดแล้วก็ตามมาจากความดันก็คือหนูโกรธยากขึ้น
อืม
อ่าจากปกติอ่ะหนูอ่ะชอบหลอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเป็นคนโกรธยากโกรธยากโกรธยากแต่จริงๆแล้วว่าไอ้คำว่าโกรธยากของหนูในเมื่อก่อนน่ะมันเป็นเพียงแค่หนูไม่ระเบิดมันออกมาพี่ฟ้า
อืม
เออแต่เราแค่ฮึบไว้อะคือเราโกรธนะแต่มันสุมอยู่ในอกสุมอยู่ในตัวเราอะ
อืมอืม
เราแค่ไม่ระเบิดมันออกมาแต่เราทึกทักไปว่าไอ้อาการอย่างเงี้ยคืออาการโกรธยาก
อื
แต่เปล่าโกรธไปแล้ว
ม
<laughs> โกรธไปแล้วกำหมัดไปแล้วด้วย
พร้อม พร้อมร่างทอง
พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแปลงร่าง
ร่างทองน้องเนร่างทอง
อะไร ใช่ ไม่เอาแล้วไม่มีแล้วร่างทองเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเย่ <laughs> อ่ะความดันดีขึ้นกำเดาไม่ไหลแล้วไม่ไหลทุกเช้าแล้วโกรธน้อยลงอันที่สามถึงเพิ่งมารู้ตัวว่านอนหลับง่าย
อืม
อ่าพอนอนหลับง่ายโกรธยาก มันก็ทำให้อารมณ์ดี
อืม
เออได้กลับมาเข้าใจตัวเอง
อันนี้มีส่วนนะ อันนี้มีส่วนจริงๆเพราะว่า คือตัวฟ้าเองก็เคยเรียกว่ารักษาเกี่ยวกับเรื่องสารสื่อประสาทในสมองตัวเองเหมือนกัน ซึ่งมันส่งผลต่อทั้งความเครียดทั้งการนอนทั้งอะไรแล้วก็ ไอ้ ไซเคิล พวกเนี้ยมันก็เกี่ยวกับฮอร์โมนที่มันหลั่งออกมาในร่างกายด้วย
ใช่ใช่